หลอนไดอารี่ สนับสนุนโดยรังนกแท้วีเนส ย้อนกลับไปในสมัยก่อนณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ยังมีสำนักของหมอผีกรรม ผู้มีวิชาอาคม ชอบเล่นคุณไสยมนต์ดำ จนมีลูกศิษย์ลูกหามากมายแวะเวียนมาให้แกลองของและลงอาคมต่างๆโดยเฉพาะการสักยันต์และการครอบครู แต่ด้วยความหลงระเริงไปกับกิเลสตัณหา ทำให้ของที่มีเริ่มเสื่อมลง หมอกรรมที่ควบคุมวิชาไม่ได้ จึงถูกของในตัวเล่นงาน จนกลายเป็นบ้าไปในที่สุด วันดีคืนดี ชาวบ้านก็จะเห็นแกของขึ้น กลายเป็นลิงเป็นค่างปีนป่ายกระโดดโลดโผนไปมา บางคืนหมอกำก็ร้องคูนเหมือนเสือ แอบมากินเป็ดไก่ของชาวบ้าน จนทุกคนหวาดกลัว โดยเฉพาะในวันพระวันโกน ทำให้ไม่มีใครกล้าออกไปไหน เช่นเดียวกับในวันนี้ เมื่อถึงช่วง 5-6 โมงเย็น ตามบ้านนอกบ้านนาก็เริ่มมืดค่ำแล้ว ซึ่งเป็นเวลาที่จุ้ยเด็กชายวัย12 ขวบ กำลังวิ่งเล่นไปตามประสา เพราะยังไม่อยากกลับบ้าน จนกระทั่งเขา มาหยุดอยู่หน้ากระท่อมเก่าๆหลังหนึ่ง ไอ้จุ้ยกลับบ้านเดี๋ยวนี้ เสียงเรียกชื่อ ทำให้จุ้ยสะดุ้งโยง พอหันไปมองก็เห็นว่าเป็นตาแมนที่มาตาม ตาแมนรีบเข้ามาจูงมือหลานชายให้ห่างจากกระท่อมของไอ้กับ แล้วพากลับบ้านทันที ข้าบอกเองแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปเล่นแถวนั้น เมื่อถึงบ้านแกก็ดูดเสียงเข้ม ก่อนจะบอกให้จุ้ยรีบไปอาบน้ำอาบท่าและให้นอนแต่หัววัน ซึ่งทุกคืน ตาแม้นจะบอกจุ้ยเสมอว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ห้ามร้องทักเด็ดขาด ให้ทำเป็นไม่ได้ยินและไม่ต้องสนใจ ซึ่งจุ้ยก็พยักหน้ารับผู้เป็นตาทุกครั้ง แม้ตัวเองจะไม่ค่อยเข้าใจก็ตาม คืนนั้น ในขณะที่จุ้ยกำลังหลับอยู่ เขาก็ได้ยินเหมือนเสียงกระพือปีก ตามมาด้วยเสียงไก่ขัน ดังขึ้นกลางดึก เหมือนว่ามันจะดังอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล แม้จะถูกตาแม้นสั่งห้าม แต่ด้วยความเป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็น จุยจึงแอบออกจากมุ้ง ค่อยๆย่องไปที่หน้าต่าง ก่อนจะเปิดแง้มส่องดูด้านล่าง ซึ่งเขาก็ไม่เห็นว่าจะมีไก่เลยสักตัว เมื่อเห็นดังนั้นจุยจึงรีบปิดหน้าต่างแล้วกลับไปนอนดังเดิม ตาตา เมื่อคืนฉันได้ยินเสียงไก่ด้วย เออข้าก็ได้ยิน แต่บ้านเราไม่ได้เลี้ยงไก่นะตา มันมาจากไหนหรอ จุยถามออกไปด้วยความสงสัย ตาแม้นจึงบอกไปว่า อาจจะเป็นไก่ของชาวบ้านคนอื่นที่หลงมา ซึ่งจุยก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ ก่อนจะรีบออกไปวิ่งเล่นข้างนอก ในบ่ายวันนั้น ตาแม้นกับพวกชาวบ้าน ได้มานั่งจับกลุ่มคุยกันที่ศาลาวัด โดยมีหลวงปู่ขาวนั่งฟังอยู่ด้วย ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าได้ยินเสียงไก่จริงๆซึ่งมันผิดวิสัยของไก่ที่จะมาขันในยามวิกาลเช่นนี้
หรือจะเป็นไอ้กำ
นอกจากเป็นลิงเป็นเสือมันยังเป็นไก่ได้อีกเหรอ
ก็ไม่แน่หรอก ไอ้นี่มันเล่นของเยอะ ใครๆก็รู้
แบบนี้จะทำยังไงดีล่ะหลวงปู่ ฉันละเป็นห่วงไอ้จุ๋ยมันจริงๆกรรมใครกรรมมันข้าช่วยอะไรไม่ได้หรอก พวกเองก็ระมัดระวังตัวเอาไว้อย่าไปร้องทักอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า ถ้างั้นพวกฉันขอของดีติดตัวไว้หน่อยสิหลวงปู่ ชาวบ้านทุกคนต่างพยักหน้า ก่อนหลวงปู่ขาวจะแจกจ่ายทั้งพระทั้งตะกรุดและสายสิญจน์ บางคนก็ขอเอาน้ำมนต์กลับบ้านด้วยก็มี หลังจากกลับจากวัด ตาแม้นก็ได้สวมตะกรุดให้จุ้ยหลานรัก ก่อนจะบอกให้รีบเข้านอนแต่หัววัน เพราะวันนี้เป็นวันพระใหญ่ ตกดึกคืนนั้น ท่ามกลางความเงียบสงัดในหมู่บ้าน ผู้คนต่างพากันปิดบ้านปิดช่อง ไม่มีใครกล้าออกมาเพ่นพ่านแม้แต่คนเดียว จุยที่ปวดท้องหนักได้นอนพลิกไปพลิกมา ก่อนจะตื่นขึ้นเพราะทนไม่ไหว เขารีบลุกออกจากมุ้งไป โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าได้ทำสร้อยตะกรุดหลุดออกจากคอ จุยเดินไปยังห้องน้ำซึ่งอยู่ห่างจากตัวบ้านพอสมควร พร้อมตะเกียงในมือเพื่อส่องทางในขณะที่จุยกำลังปลดทุกข์อยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงตีปีกพึบพับ ตามมาด้วยเสียงไก่ขันดังมาจากด้านนอก
ไก่ที่ไหนมาร้องวะ
จุยพลั้งปากทักออกไป ก่อนที่เขาจะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เดินวนไปวนมาอยู่ด้านนอก
ไป ชิวชิว
จุยส่งเสียงเพื่อไล่มันไปให้พ้น และพยายามมองผ่านช่องประตูไม้ ก่อนจะเห็นว่ามีคนยืนอยู่นอกห้องน้ำ
ตาเหรอ
เขาเห็นดวงตากลมโตสีแดงกำลังจ้องมองมา ทำให้จุ้ยตกใจร้องลั่นรีบหลับตาปีด้วยความกลัว พอได้สติ จุ้ยก็ค่อยๆลืมตาขึ้น และเห็นว่ามันได้หายไปแล้ว เขารีบทำธุระให้เสร็จ ก่อนจะเปิดประตูแล้วค่อยๆโผล่หัวออกมา เขากวาดสายตามองไปรอบๆที่มีแต่ความมืดมิด เด็กชายมองไปที่บ้านของตน ก่อนจะนับ1 ถึง 3แล้วตัดสินใจวิ่งออกจากห้องน้ำอย่างรวดเร็ว แต่วิ่งไปได้ไม่กี่ก้าว เขาก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อได้ยินเสียงไก่ดังมาจากด้านหลัง พอหันกลับไปมอง เขาก็เห็นเป็นคนยืนอยู่บนหลังคาห้องน้ำแต่ทว่าส่วนหัวนั้น กลับเป็นไก่ที่ดูน่าเกลียดน่ากลัว กำลังทำท่าตีปีกพร้อมมองมาที่เขา จุยขนลุกสู้ ยืนขาแข็งทำอะไรไม่ถูก ก่อนที่มันจะกระโดดลงมาจากหลังคา จังหวะนั้นจุยได้แหกปากร้องลั่น พร้อมกับขว้างตะเกียงในมือใส่มัน ก่อนจะวิ่งหนีเตลิดกลับบ้านด้วยความกลัวสุดขีด ตาแมนที่ได้ยินเสียงร้องของหลานชาย จึงรีบวิ่งหน้าตั้งออกมา ก่อนจะต้องตกตะลึง เมื่อเห็นสิ่งที่กำลังวิ่งไล่หลานชายของตนมา รีบเข้าบ้านแล้ว แกรีบพาจุ้ยกลับเข้าบ้าน ก่อนจะปิดประตูลงกลอนแน่นหนา ซึ่งไอตัวที่ตามมานั้น มันก็ไม่ยอมล่าถอยไปง่ายๆมันกระโดดขึ้นบนหลังคาเดินย่ำเท้าไปมาพลางส่งเสียงขันเหมือนไก่ สองตาหลานทำได้แค่กอดกันกลมด้วยความกลัว ฟังเสียงร้องของมันอยู่อย่างนั้นไปตลอดทั้งคืน เมื่อถึงรุ่งเช้า จุยที่เสียขวัญจนนอนจับไข้หัวโกรน ทำให้ตาแมนต้องรีบพาไปรดน้ำมนต์กับหลวงปู่ขาวที่วัด แกได้เล่าเรื่องที่ตนกับหลานเจอมาเมื่อคืนให้หลวงปู่ขาวกับพวกชาวบ้านฟัง ซึ่งทุกคนที่ได้ยิน ต่างก็ขนลุกขนพองไปตามๆกัน ไอตัวเมื่อคืนนี้คือไอ้กำจริงๆใช่ไหมหลวงปู่ จะว่าใช่มันก็ใช่ มันคือเดรัจฉานวิชาที่อาศัยร่างของโยมกรรมออกหากินในตอนกลางคืน ก็เหมือนอย่างที่พวกเองเคยเห็นกันนั่นแหละ เองไม่ได้เอาตะกรุดให้มันใส่เหรอ เพราะแบบนี้ไงมันถึงไล่ตามหลานเองมาได้ เมื่อเช้าฉันเห็นมันตกอยู่ สงสัยเชือกจะหลุดจากคอมันนั่นแหละหลวงปู่ เดี๋ยวข้าทำให้ใหม่ คราวนี้ใส่ติดตัวไว้ตลอดนะ มันจะได้ไม่ตามมารังควานอีก ผ่านไปหลายวัน จุ๋ยก็หายดีจนกลับมาเป็นปกติ และได้ใส่สร้อยตะกรุดของหลวงปู่ขาวติดตัวไว้ไม่ยอมถอด ซึ่งก็ไม่ใช่แค่จุ้ยเพียงคนเดียวทั้งตาแมนและพวกชาวบ้านคนอื่นๆก็ใส่ไว้เช่นเดียวกัน หลังจากวันนั้น ก็ยังมีคนเห็นไอ้กำ ที่ตัวเป็นคนหัวเป็นไก่ ออกมาตีปีกขันร้องในทุกค่ำคืน ยาวนานอยู่หลายปี จนวันหนึ่ง มีคนเห็นไอ้กำนอนตายอยู่ในกระท่อม จึงได้จัดการเผามันทิ้งไปพร้อมกัน ซึ่งหลังจากที่ไอ้กำตาย ชาวบ้านทุกคนก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ และไม่มีใครต้องหวาดกลัวเสียงไก่ขันอีกต่อไป ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง หมอผีหัวไก่เดรัจฉานวิชา สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ